ในเรื่องของการพัฒนาสารประกอบเนี่ยอย่างเราก็ยกตัวอย่างวิดีโอซิลิคอนไปตะกี้นะฮะ ตามลักษณะของ เนื้อหาที่เราต้องการเรียนเนี่ยนะจริงๆซิลิคอน การปลูกผลึกซิลิคอนก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเขาเรียกจริงๆก็เรียกว่าวัสดุศาสตร์ หรืออาจจะรวมถึงวัสดุวิศวกรรมก็ได้ นะครับ วัสดุศาสตร์นี่จริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวัสดุทุกชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลหะ ฉนวน สารกึ่งตัวนำโพลิเมอร์ อะไรเงี้ยเซรามิกแก้วอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นกลุ่มที่เรียนสาขาวัสดุศาสตร์ก็ต้องได้เรียน วิชาพวกนี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่จริงๆมันก็สิ่งที่เราเรียนไม่เกี่ยวข้องกับวัสดุทั้งนั้นอะไม่ว่าจะเป็นเคมีชีวะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ <coughs> คราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่า ธาตุที่อยู่ในตารางธาตุเนี่ยมันมีเยอะจริงๆเราใช้ธาตุทุกตัวเนี่ยในตารางธาตุอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจะรู้หรือเปล่าว่าเราใช้ธาตุตัวไหนหรือใช้สารประกอบตัวไหนแค่นั้นเองนะครับ แต่เนื่องจากมันมีเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำกัดเอาอะนะครับเพราะฉะนั้นในในวิชานี้ก็ อย่างในเทอมนี้ก็จะยกยกมายกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นธาตุซิลิคอนแค่ธาตุซิลิคอนกับคาร์บอน ก็โอ้โหไม่รู้ที่เอาไปใช้ก็คือมีเยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว นะครับส่วนไหนที่เป็นไฮโดรเจน ไนโตรเจนออกซิเจน จริงๆเราก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าในเชิงชีวภาพ ชีวภาพที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยมันคือนั่นคือเรียนเรื่องการไหลเวียนของธาตุพวกนี้ใช่ไหมครับในโลกนะแต่เราก็ไม่ได้ไปดูว่าธาตุพวกนี้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามันเอาไปสร้างยกตัวอย่างเช่นเอาไปสร้างสารประกอบร่วมกับตัวซิลิคอนเนี่ย จะเอาไปใช้อะไรได้หรือเปล่า ลองมาดูนะครับ จะยกตัวอย่างตอนแรกก่อนเนาะ ยกตัวอย่างนะ ซิลิคอนอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ คือมันไม่ได้มีขายนะฮะโดยทั่วไปนะเราก็ต้อง มีกระบวนวิธีการสังเคราะห์หรือว่าถลุงมันออกมาก่อนนะครับ ตัวอย่างหนึ่งในการสังเคราะห์ซิลิคอนยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสารตั้งต้นเราเป็นซิลิคอนออกไซด์ซึ่งเป็นสารที่เสถียรอยู่ในโลกนี้ สารประกอบออกไซด์ส่วนใหญ่ก็เสถียรนะครับหรือเป็นสารที่อยู่ในรูปของจำพวกทรายก็เป็นสารประกอบจำพวกที่เรียกว่าซิลิเกต นะ ถ้าเกิดว่าเรามี เอส ไอ โอ สอง ปุ๊บเราก็สามารถถลุงนะครับ ซิลิคอนออกมาได้โดยการเผา ยกตัวอย่างเผาร่วมกับถ่านคาร์บอนคือถ่านนั่นแหละ นะครับ คือ จริงๆถ่านเป็น รูปแบบหนึ่งนะครับของคาร์บอนนะ คาร์บอนจริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงตัวโครงสร้างแล้วมันมีหลายแบบนะเดี๋ยวเราเจอทีหลังนะ พอเผาเสร็จปุ๊บเนี่ย ความสามารถในการ ดึงออกซิเจนของคาร์บอนเนี่ยมีสูง สูงกว่าซิลิคอนเพราะฉะนั้นคาร์บอนก็ทำยากับซิลิคอนออกไซด์ก็ให้ออกมาเป็นซิลิคอนนะตัวมันเองก็ดึงออกซิเจนออกมาทำยากันกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะไอ้ตรงนี้ก็เป็นของแข็งที่เหลืออยู่ เป็นซิลิคอนที่ถลุงมาแล้วนั่นเองที่เขาวางวางในถ้วยขาวๆตะเกียนะครับไอ้ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้ก็ก็หายไปก็ช่างมันนะ เป็นแค่ผลิตผลที่เราไม่ไม่ไม่สนใจแค่นั้นเอง พอเราได้ซิลิคอนที่ถลุงมาแล้ว เหมือนอย่างวิดีโอที่เราดูไปตะกี้นะ เราก็เอาไปซิลิคอนไปหลอมเสร็จแล้วก็เอาเชื้อผลึกเล็กๆนะฮะจุ่มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะก็จะได้เป็นผลึกซิลิคอนนะผลึกเดียวเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก single crystal นะครับผลึกเดียว วิธีปลูกแบบนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับกับนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ชื่อเนี้ยโชคาลสกี้นะ ที่เขาคิดวิธีนี้ขึ้นมาได้นะ ก็ต้องให้ให้เครดิตเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นโดยระบบตรงนี้จะเห็นว่า มันมีถ้วยขาวๆนี้เนาะ ก็เป็นถ้วยซิลิก้านั่นแหละถ้วยซิลิก้าคืออะไรก็ถ้วยที่มีสูตรเนี้ย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นซิลิคอนหลอมนะฮะอุณหภูมิตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับทำไงถึงจะได้ให้ หนึ่งพันสี่ร้อย ไอ้ตัวตรงนี้เนี่ย ฮีเตอร์เหลืองๆตรงนี้นะฮะเหมือนกับเป็นไส้เตา นะครับ คือการที่จะทำให้มีอุณหภูมิ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้มันก็ต้องมีตัวที่ให้ความร้อนได้ถูกไหม ไอ้ตัวให้ความร้อนแบบนี้มันก็ต้องเลือกเหมือนกันก็อย่างที่บอกคือเตาไฟฟ้า ต้มน้ำที่บ้านมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ที่เขียนไว้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Carbon Heating Element ซึ่งอาจจะเป็นกราไฟต์ก็ได้จริงๆกราไฟต์อ่ะ เอ่อถ้าภาษาทางวัสดุศาสตร์เขาเรียก phase เนาะ phase P H A S E อ่ะ phase คือเป็น phase หนึ่งของคาร์บอนนั่นเองนะครับ ทำไมถึงใช้กราไฟต์ตรงนี้ โดยลักษณะ ที่ใช้งานของไส้เตาการทำงานของไส้เตาคือว่า อ๋อ เขาไม่ใช้ ลวดทองแดงในการทำไส้เตานะเพราะอะไรรู้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสมบัติทางไฟฟ้าอย่างหนึ่งของมันอ่ะ คืออะไร คิดว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสมมตินะ กราไฟต์กับทองแดงคืออะไร สมบัติทางไฟฟ้าอันหนึ่งที่ควรจะต่างกัน ความต้านทานถูกป่ะ ความต้านทานของลวดทองแดงเป็นไง ต่ำหรือสูง ต่ำนะ ความต้านทานต่ำแปลว่ากระแสไฟฟ้าไหลได้ดีถูกป่ะ ไหลได้ดีโดยที่ ไม่ทำให้เกิดความร้อนสูง ถูกไหม ปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นจากการจ่ายกระแสไฟ ให้กับลวดทองแดงเนี่ย จำสูตรได้ป่ะคืออะไร จริงๆสูตรที่เกี่ยวข้องกับการนำไฟฟ้าการไหลของกระแสมันมันมีอยู่ไม่กี่สูตรอะ มันมี V เท่ากับ ไอ อาร์ อันหนึ่งถูกป่ะ ถูกป่ะ ที่จำจำมา เสร็จแล้วก็ P เท่ากับ ไอ วี อันหนึ่งถูกไหม แต่ P เท่ากับ ไอ วี คือ P เท่ากับ I กำลังสอง R ถูกป่ะ หน่วยของ P คืออะไร หน่วยของ P คืออะไร วัตต์ วัตต์ แต่หน่วยของวัตต์เนี่ยมันมาจากไหน หน่วยของวัตต์คืออะไร ถ้าแปลงเป็นหน่วย เอส ไอ จริงๆ จูล ต่อวินาทีนะครับถูกป่ะ คือปริมาณพลังงานที่ไหล ภายในหนึ่งวินาทีเนี่ย จริงๆถ้าพูดจริงๆก็คือ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือปริมาณความร้อน ที่ถูกสร้างขึ้นนั่นเองเมื่อเราจ่ายกระแสไฟให้กับวัตถุอันหนึ่งอะนะ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าพูดในในแง่ของตัววัตต์เนี่ย อุปกรณ์ไฟฟ้าไหนที่วัตต์สูงๆอ่ะ มันทำงานได้ พูดง่ายๆ อ่า อย่างจริงๆถ้าหลอดไฟ วัตต์สูงๆอ่ะ หกสิบกับร้อยวัตต์ ร้อยวัตต์มันสว่างกว่าอยู่แล้วถูกป่ะ แต่มันก็ร้อนกว่านะ ไม่ใช่เย็นกว่านะ อุปกรณ์อย่างอื่นที่วัตต์สูงกว่าเช่นเครื่องดูดฝุ่น ระหว่างพันวัตต์กับ สองพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ดูดได้แรงกว่า แต่ความร้อนที่ผลิตออกมา ก็ต้องสูงกว่าด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้ สองพัน วัตต์เนี่ย ถ้าไม่มีระบบระบายความร้อนที่ดีนะ ไฟสายไฟขาดแน่ เพราะมันร้อน ร้อนกว่าเยอะ นะ เพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วที่เขาไม่ใช้ลวดทองแดงในการทำไส้เตาแบบนี้เพราะว่ามันนำไฟฟ้าได้ดีเมื่อนำไฟฟ้าได้ดีคือจ่ายกระแสไฟเข้าไปปุ๊บกระแสไฟก็ไหลผ่านโดยที่ค่า R มันต่ำเนาะ I กำลังสอง R ก็น้อยด้วยเพราะฉะนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นมาก็ต่ำแต่ว่าต่ำนี่ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคุณใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าไปนานๆเนี่ยสายไฟก็อุ่นเหมือนกันนั่นแหละถูกป่ะนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เขาถึงใช้เป็นวัสดุที่มีความต้านทานสูงนะครับแต่คำว่าความต้านทานสูงไม่ได้แปลว่าเป็นฉนวนนะเพราะฉนวนแปลว่ามันจะไม่มีกระแสไฟไหลผ่านเลยก็แปลว่าไม่สามารถทำให้เกิดความร้อนได้คำว่า I square R ก็คือศูนย์ไปเพราะ I เป็นศูนย์ไงถูกป่ะถ้าเป็นฉนวนนะแต่อันนี้ไม่ใช่ลักษณะของมันก็จะเป็นคล้ายๆกับกึ่งตัวนำนั่นเองอ่ะคือนำไฟฟ้าได้ไม่ดีหรอกแต่นำได้เพราะฉะนั้นเมื่อจ่ายกระแสไฟค่า I เข้าไปปุ๊บเนี่ยและ R สูงสูง I กำลังสอง R ก็จะสูงด้วยนั่นคือความร้อนที่ออกมานะครับนี่คือเราใช้หลักการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อนแบบนี้นะถ้าอยากได้อุณหภูมิที่สูงนะฮะก็ต้องทำแบบนี้และวัสดุพวกนี้เนี่ยก็จะต้องทนต่อความร้อนที่อุณหภูมิที่ว่านี้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้สารที่สามารถทนความร้อน หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยไอ้นี่เป็นจริงๆถ้าโดยในทางเขาเรียกทางปฏิบัติแล้วเนี่ยการเลือกวัสดุใช้งานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกราไฟต์เนี่ยจริงๆคาร์บอนตรงนี้เนาะเมื่อความร้อนสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปุ๊บมันก็จริงๆมันก็ออกสีแดงสีส้มแหละนั่นคือการเปล่งเปล่งแสงของวัตถุที่ร้อนนะครับนะเขาก็เรียก thermal เขาเรียก thermal radiation นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้างในนี้อย่างที่บอกก็จะเป็นระบบปิดนะที่ไม่มีออกซิเจนกับไอน้ำอยู่แต่จะเป็นสุญญากาศหรือเป็นแก๊สเฉื่อยก็ได้นะเพราะแก๊สเฉื่อยไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรนะแล้วที่ป้องกันไม่ให้ออกซิเจนกับไอน้ำอยู่เพราะอะไรถ้าเกิดตรงนี้เป็นกราไฟต์จริงเนี่ยคาร์บอนตรงนี้ก็สามารถทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้นะถ้าเกิดมันมีออกซิเจนอยู่นะก็จะมีปัญหาทันทีจะทำให้ตัวไส้เตานี่พังนะเพราะฉะนั้นตอนที่เราดึงในตรงนี้นะเราดึงผลึกขึ้นมาปุ๊บก็อย่างที่เห็นในวิดีโอนะเขาก็จะมีการหมุนผลึกตรงนี้นะเพื่ออะไรเพื่อเหมือนกับมันเป็นวิธีการหนึ่งที่เราใช้คนคนของเหลวอ่ะให้มีการกระจายตัวของอุณหภูมิเท่าๆกันหน่อยเพราะข้างในนี้เราไม่รู้คือเราไม่สามารถยื่นไม้อะไรลงไปแล้วคนได้ต้องใช้ตัวมันเองอ่ะคนนะ เพราะฉะนั้นพอคนเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นลักษณะของซิลิคอนนะอันนี้ถ้วยซิลิก้านะครับก็จุ่มลงไปแล้วก็ดึงขึ้น นะอันนี้ก็ขยายขนาดขึ้นมาปุ๊บได้ขนาดก็ดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะ พอผลสุดท้ายปุ๊บก็ได้แท่งแบบนี้ออกมานะไอ้ข้างบนนี้จริงๆอาจจะเป็นระบบที่สามารถควบคุมอุณหภูมิก็ได้ เพราะอะไรเพราะตอนที่ปลูกผลึกขึ้นมามันใช้เวลาปลูกเนาะแล้วถ้าเกิดปลูกผลึกขึ้นมาปุ๊บ จากอุณหภูมิ หนึ่งพันสี่ร้อย มาอุณหภูมิ ห้อง คือสามสิบองศาเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า thermal shock นะฮะ thermal shock หมายว่า เหมือนกับตอนที่เรา เอาบีกเกอร์ลงวางบนเตานะ ร้อนๆแล้วจับโยนลงน้ำบีกเกอร์แตกนะครับ นั่นคือ thermal shock นะฮะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นระบบที่ควบคุมอุณหภูมิให้ลดลงช้าๆก็ได้นะจะจากเก้าร้อยค่อยๆลดลงเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เป็นผลึกที่ปลูกขึ้นมาแล้ว นะครับอันนี้เขาก็ อันนี้เขาก็ซูมให้ดูนะฮะ ว่าอันนี้จริงๆแล้วมันห้อยอยู่นะ นะห้อยอยู่ตรงนี้ เชื้อผลึกเล็กนิดเดียวแต่ว่าตัวผลึกเนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับอันนี้เขาก็เช็คคุณคุณภาพของผิวผลึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเขาเอาไอ้ตัวนี้ไปหั่นเป็นแว่นๆเป็นแว่นๆซึ่งเราเรียกว่าเวเฟอร์นั่นเอง นะครับเวลาเขาขายบริษัทที่เขาขายก็ขายแบบนี้ นะครับ เข้าใจว่าบ้านเรานี่รู้สึกจะยังไม่มี ยังไม่มีที่ไหนปลูกเนาะส่วนใหญ่ก็ซื้อเอาอยู่ อ่าคราวนี้จากซิลิคอนเวเฟอร์ตรงนี้นะฮะ มันจะแปลงเป็นถูกเปลี่ยนเป็นไมโครชิปได้ไงนะครับ การเปลี่ยนเป็นไมโครชิปมันจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า ไอ ซี นะครับหรือว่า Integrated Circuit Fabrication นะ Fabrication แปลว่ากระบวนการผลิตเนาะ เขาเรียกการผลิตวงจรรวมนะ เขาทำไง ก็คือพอได้ซิลิคอนมาเสร็จปุ๊บนะครับหั่นเป็นแว่นๆเสร็จ ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเวเฟอร์นะ สิ่งที่เขาทำอันแรกก็คือจริงๆใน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 การทำวงจรรวมก็ เหมือนกับการสร้างวงจรไฟฟ้าธรรมดา วงจรไฟฟ้าที่เรา ทำตอน มัธยมหรือว่าตอนเรียนฟิสิกส์นี่ก็แล้วแต่นะ ในตัววงจรมันก็จะมีสายไฟเนาะ เป็นตัวนำนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นสายไฟเปลือยนะถูกป่ะ สายไฟมันก็ต้องมีพลาสติกหุ้มนะเป็นฉนวน กันอะไรกันไฟช็อตนะ นะครับ แล้วก็ไปต่อกับพวก โหลดคำว่าโหลดคือต่อกับหลอดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ต่อกับถ่านไฟฉายอะไรเงี้ยนะครับ แต่การผลิตวงจรรวมเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่สายไฟมีขนาดเล็กมากนะ คือจริงๆมันเล็กเล็กกว่าเส้นผมเราเองสายไฟเส้นหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นไมโครชิปอย่าง Intel มันถึงมีขนาดแค่นี้ ถูกป่ะ โดยตัวกระบวนการเขาทำไงนะ ก็คือว่าซิลิคอนตัวนี้ เขาก็จะไปอบยกตัวอย่างนะเขาไปอบก่อน อบในบรรยากาศออกซิเจนก่อน เพื่ออะไร เพื่อสร้างชั้น ซิลิคอนออกไซด์ขึ้นมานะครับ ชั้นซิลิคอนออกไซด์คือชั้นไอเนี่ย ทำไมต้องสร้าง เพราะว่าซิลิคอนออกไซด์ตัวนี้ มีลักษณะเป็นฉนวนนะ ก็เหมือนกับเป็นเตรียมตัวที่จะ ทำไอ้พลาสติกหุ้มสายไฟนั่นเองนะครับ พอเป็นฉนวนปุ๊บ สิ่งที่เขาทำต่อคืออะไร เขาก็ เขาก็เขาเรียกไป spin coat อะนะ คือเคลือบด้วย สารที่เป็นโพลิเมอร์ แต่โพลิเมอร์ที่ว่าเนี่ยเป็นโพลิเมอร์ไวแสงนะครับ ไวแสงอะไร ไวต่อแสง ยู วี มันจะมีโพลิเมอร์สองแบบเนาะ ที่เขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่า อันนึงก็เป็นโพลิเมอร์ที่เมื่อโดนแสง ยู วี แล้วเนี่ย พอเราเอาไปจุ่มในสารละลายปุ๊บ ไอ้ส่วนที่โดนแสง ยู วี ก็ลอกทิ้งได้ง่ายกว่า ไอ้ส่วนที่ไม่โดนแสง แต่โพลิเมอร์แบบหนึ่งคือว่าพอโดนแสง ยู วี แล้วเนี่ยก็จะแข็งตัว และทนต่อสารละลายได้ดีกว่าส่วนที่ไม่โดนแสง ก็ใช้กลับกันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าการออกแบบวงจรเขาออกยังไงนะครับ อ่าคราวนี้ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าไอ้โพลิเมอร์เนี่ยมันไวต่อแสง ยู วี แล้วกันนะ คือไวในกรณีนี้คือว่าถ้าไปจุ่มในสารละลายปุ๊บ ตรงไหนที่โดนแสง ยู วี ก็ลอกทิ้ง ตรงไหนที่ไม่โดนแสง ยู วี ก็ยังอยู่ ยกตัวอย่างนะครับ อ๋อ ไอ้เรื่องสารละลายที่จะ ละลายไอ้โพลิเมอร์พวกนี้ ปกติ โรงงานที่เขาทำกระบวนการเนี้ยเขารู้อยู่แล้วครับว่าสารละลายตัวไหนสามารถ สามารถละลาย โพลิเมอร์ได้ สามารถละลายซิลิคอนได้ สามารถละลายซิลิคอนออกไซด์ได้ ไม่ใช่ใช้มั่วนะ คืออยู่ดีๆก็ เอ้ย เอากรดใส่เข้าไปเลย กรดไม่ได้ละลายสารทุกตัวได้นะครับ ด่างก็ไม่ใช่ละลายสารทุกตัวได้ ไฮโดรคลอริกแอซิด กรดไนตริก นะ โซเดียมไฮดรอกไซด์พวกนี้ มันใช้กับเฉพาะเท่านั้นนะ สารละลายที่ใช้ละลายโพลิเมอร์พวกนี้ ก็อาจจะไม่ใช่กรดก็ได้ แต่เป็น เป็นสารละลายอื่นที่สามารถละลายโพลิเมอร์นี้ได้ ไอ้พวกนี้เขาลองผิดลองถูกหมดแล้วแหละ นะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า อ่า ไอ้ตรงนี้เป็นลักษณะของวงจรเนาะ จะเห็นที่เป็นเส้นๆสีดำๆเนี่ย มันก็เป็นเส้นที่เขาเจาะ เจาะร่องไว้อะ ให้แสงลอดผ่านได้ แสงที่ฉายตรงนี้คือแสง ยู วี นะครับ อุลตราไวโอเลต นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีเลนส์เหมือนกับว่าเป็นเลนส์ที่โฟกัสตรงนี้เนาะเขาก็ฉายแสงนี้ ก็เขาก็สแกนไปเรื่อยๆเนี่ย คืออยากได้ไมโครชิปหลายตัวก็สแกนไปหลายๆที่ นะครับ อันนี้เขาก็ดึงเอาที่หนึ่งขึ้นมาโชว์ให้ดู นะ ยกตัวอย่างว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่เรา บริเวณที่โดนแสงปุ๊บ นะเขาก็ไปจุ่มจุ่มสารละลายที่ละลายไอ้ ชั้นสีแดงนี่ออก ซึ่งเป็นชั้นโพลิเมอร์นะครับ พอไอ้ตรงไหนที่โดนแสง ยู วี ถูกละลายทิ้ง ไอ้ตรงที่ไม่โดนแสง ยู วี ก็ยังอยู่นะฮะ ไอ้ชั้นสีส้มๆนี่เป็นชั้นฉนวนอย่างที่บอกนะครับ ไอ้ชั้นฉนวนเนี่ยเราทำไงต่อ เราก็จุ่มทั้งหมดเนี่ยลงในสารละลายอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งสารละลายชนิดนี้เนี่ยสามารถละลายชั้นสีส้มๆได้ แต่ไม่ทำอะไรกับสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็ไม่ทำอะไรกับชั้นซิลิคอนตรงนี้ อันนี้เป็นซิลิคอนดั้งเดิมนะครับ พอได้ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้สิ่งที่เขาทำมาเลย อันนี้เขาเรียกว่า ไอออนนะฮะ ไอ โอ เอ็น นะเขาเรียก ion implantation นะ คือการฝังนะยิงไอออนฝังลงไปในตัวแผ่นซิลิคอนเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อเปลี่ยนสมบัติทางไฟฟ้าของซิลิคอนนะครับ โดยปกติซิลิคอนถ้าดึงขึ้นมาถ้าเป็นซิลิคอนบริสุทธิ์เนี่ย มันจะไม่นำไฟฟ้าเลย แต่ถ้าอยากให้นำคุณต้องเจือสารบางชนิดเข้าไป นะครับ หรือไม่จริงๆแล้ว ซิลิคอนตรงนี้อาจจะเป็นชนิดที่นำไฟฟ้าแบบหนึ่งเขาเรียก P-type คือนี่เป็นรายละเอียดที่เรา เราจะไม่ได้ไม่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 เรียนตรงเนี้ยนะ แต่พอ อ่า แต่พอตรงนี้เป็น P-type ปุ๊บ เราฝังไอออนบางชนิด ซึ่งทำให้มีลักษณะเป็นเขาเรียก N-type P-type คือนำไฟฟ้าโดยประจุบวกนะครับ N-type นำไฟฟ้าโดยประจุลบนะครับ พอฝัง N เข้ากับ P ตรงนี้ เขาก็เรียกว่าเป็น พี เอ็น junction คำว่า พี เอ็น เนี่ย พี เอ็น junction เป็น จริงๆเป็นอุปกรณ์ เขาเรียกอุปกรณ์มูลฐานแล้วกันนะ อุปกรณ์พื้นฐานของสิ่งที่เรียกว่า ทรานซิสเตอร์ ในปัจจุบัน นะครับ เพราะฉะนั้นพอฝังไอออนตรงนี้ลงไปเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเขาก็ทำอะไร เขาก็ สร้างชั้นที่เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้ขาวๆตรงนี้เป็นโลหะเนาะ เพื่ออะไร ก็เป็นตัวนำอ่ะ นะ ก็จะเป็นตัวนำ เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าเข้ามาในนี้นะฮะ นะ แล้วก็จะทำให้อิเล็กตรอนหรือกระแสเนี่ยไหลผ่านตรงนี้ได้ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์วงจรชนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกับประตูเปิดปิดกระแสไฟฟ้านั่นเอง นะ คือถ้าเป็นในแง่ของ ลักษณะของดิจิตอลมันก็คือเป็นสวิตช์ปิดเปิดให้วงจรไหลเข้าไหลออกได้ นะครับ ในนี้อาจจะมีตัวเก็บประจุอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะการเก็บประจุมันก็คือ หนึ่งศูนย์นั่นเองในรหัส binary ของคอมอะนะครับ คราวนี้พอ <coughs> พอได้ไอ้ชั้นโลหะขึ้นมาปุ๊บนะครับ เขาก็ สร้างชั้น ไอ้ชั้นแดงๆเนี่ยก็ใส่ชั้นโพลิเมอร์ใหม่เข้าไปนะครับฉายวงจรเข้าไปอีก คืออันนี้อาจจะครบหนึ่งชั้นเนาะ แต่เนื่องจากความบางของชั้นเนี่ย จริงๆตอนนี้มันก็น้อยกว่าหนึ่งไมโครเมตรอะ คือหนึ่งไมโครเมตรนี่คือมันหนึ่งใน หนึ่งส่วนพันมิลลิเมตรอะนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวไมโครชิปพวกนี้จริงๆก็สามารถสร้างขึ้นต่อได้ กี่สิบกี่ร้อยชั้นก็ได้ นะครับ โดยลักษณะของการการสร้างเป็นชั้นๆขึ้นไปแบบนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะไมโครชิปปกติมันก็หนาแค่ไม่เกินหนึ่งมิล นะ เพราะฉะนั้นพอฉายซ้ำลงไปอีกไอ้โพลิเมอร์ตรงนี้ก็สามารถถูกล้างทิ้งนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มในสารละลายอีกทีนึงนะไอ้ส่วนที่เป็นโลหะ ก็ละลายทิ้ง นะครับ เสร็จแล้วก็ละลายเอาโพลิเมอร์นี้ออก คือ ไอ้ตัวโพลิเมอร์แดงๆนี่จริงๆแล้วเป็นตัวช่วยในการสร้างวงจรเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วจะไม่มีโพลิเมอร์นี้อยู่ ในตัววงจรนะครับ มันก็จะมีแค่อะไรอ่ะ อันนี้ตัวซิลิคอนเนาะ ตัวไอออนที่ฝังนะครับ อันนี้ตัวซิลิคอนออกไซด์ นะ เป็นฉนวน อันนี้เป็นลวดตัวนำ อาจจะเป็นอลูมิเนียมหรือทองแดงก็ได้ นะครับ แล้วก็เขาก็สร้างชั้นต่อไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่การออกแบบวงจรนะครับ พอออกวงจร ออกวงจรเสร็จปุ๊บ สมมุติสร้างไป ห้าสิบ ชั้น เสร็จ เขาก็วงจรตัวนี้ไปไล่เช็คนะครับ ว่ามันทำงานได้ปกติเหมือนที่เขาอยากให้มันเป็นหรือเปล่านะครับ พอได้อย่างที่ต้องการปุ๊บก็เอาไปตัดนะครับ เป็นชิ้นๆแล้วก็ดูดออก แล้วก็ไปทำเป็นแพคเกจจิ้ง เอาไปห่อที่เป็นกล่องพลาสติกเขียวๆเนี่ย กันแดดกัน น้ำกันลมกันอากาศอะไรนะครับ พอได้ไมโครชิปแบบนี้ปุ๊บ อันนี้ลักษณะ ไอ ซี นะ วงจรข้างในแต่ว่า ไอตัวสำเร็จรูปจริงๆคือแบบนี้ อันนี้คือแผ่นซิลิคอนนะครับ พวกวงจรทั้งหลายก็วางอยู่บนแผ่นเนี้ย เสร็จแล้วก็ไปตัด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 แล้วก็ดึงออก ไอ้พวกนี้ก็เป็นชิปอันนึง ที่เขาไปใส่แพคเกจจิ้งแบบนี้นะ แล้วก็ประทับตายี่ห้ออะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เพนเทียมสี่หรืออะไร ด้านหลังก็จะเป็น รอยต่อนะครับ ที่เอาไปเชื่อมแปะติดกับไอ้ตัว circuit board ได้นะครับ อันนี้รู้สึกอาจจะถ้าคอม อันนี้เป็นของคอมเดสก์ท็อปนะครับ แต่ว่าเดสก์ท็อปปัจจุบันมันก็ อะไรอ่ะ Intel Core ห้า อะไรไปแล้วนะ Pentium เขาคงเลิกใช้ไปแล้วนะครับ เพราะความเร็วมันคงต่างกัน อันนี้เป็น รู้สึกจะเป็นไมโครโปรเซสเซอร์ของพวก โน้ตบุ๊กนะฮะ แต่ปัจจุบันก็จะเป็นอย่างอื่นหมดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ พวกนี้เป็น Pentium สี่นี่ Pentium M มั้งนะ อันนั้นเป็นเรื่องของการใช้ซิลิคอนเนาะ ซิลิคอนใช้อย่างอื่นได้หรือเปล่าได้ คือที่เราใช้กันอยู่ก็อย่างเช่น โซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์ก็เป็นซิลิคอนที่ ใช้จากแผ่นเวเฟอร์แบบนี้เหมือนกันนะเขาเรียกผลึกเดี่ยวเหมือนกัน คือในปัจจุบันเนี่ยโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดก็คือเป็นโซลาร์เซลล์ที่ทำจากซิลิคอนที่ปลูก ถูกปลูกโดยวิธีนี้แหละโชคลาวสกี้เนี่ย นะครับโดยวิธีอื่นที่ ถูกกว่าแต่ประสิทธิภาพมันต่ำเนาะนะครับแต่ขนาดประสิทธิภาพสูงนี่ก็พูดง่ายๆประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์นี่ยังสู้ เขาเรียกประสิทธิภาพของการเผา ถ่านหินไม่ได้นะครับ ประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์ที่ใช้วางอยู่ตามท้องถนนหรือว่าใช้ที่ไกลๆเนี่ยในการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ สักประมาณ โอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สูงละส่วนมากก็อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง แต่ว่าผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนพลังงานน้ำเนี่ย ประสิทธิภาพคือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผลิตไฟฟ้าจากการเผา ถ่านหินอะไรพวกนั้นก็ขึ้นไป เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือประสิทธิภาพมันสู้ไม่ได้ แต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็โอเค นะครับถ้าอนาคต เขาเฮโลกันมาใช้ตัวนี้มันก็อาจจะดีก็ได้นะแต่ตอนนี้มันยังนะเพราะว่าหนึ่งราคาแพงกว่า นะครับสองประสิทธิภาพยังต่ำกว่าอยู่แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องใช้ นะอย่างถ้าออกไปสำรวจ อวกาศเนี่ยตัวนี้ต้องถูกใช้แน่นอน นะ ไปเผาถ่านหินบนนั้นไม่มีอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อ๋อ โดยหน้าที่ของโซลาร์เซลล์นะฮะคือความสามารถของซิลิคอนหรือว่าวัสดุกึ่งตัวนำพวกนี้เนี่ย คือ ตอบสนองต่อแสงที่มากระทบเสร็จผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา แต่หน้าที่ของมันไม่ได้มีหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้าเหมือนถ่านนะครับ หน้าที่มันทำอย่างเดียวคือแปลงแสงให้เป็นกระแสไฟฟ้าเท่านั้น ถ้าจะเก็บประจุ ยกตัวอย่างเช่นคุณก็ต้องมีเหมือนกับแบตเตอรี่ที่ใช้ตุนประจุต่างหาก ถ้าคุณจะใช้ไฟตอนคืนก็ดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นี้มาใช้ แต่ตอนเช้าที่มีแดดคุณก็ชาร์จไปนี่นะใช้โซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไฟไปก็เก็บเข้าตัวเก็บประจุตัวนี้นะ อีกอันหนึ่งของซิลิคอนเนี่ยที่เขาไปใช้ก็คืออันนี้อาจจะมาใช้ในในแง่ของทางการแพทย์ในอนาคตก็ได้นะจริงๆก็อาจจะมีคนใช้อยู่ก็ได้แต่ไม่รู้ว่า น่าจะมีคนใช้แล้วนะเขาเรียกว่าเป็น อ่า เมม ไอ้นี่พิมพ์คำนี้ลงไปใน Google เนี่ยมันมีคำอธิบายหมดนะครับ เขาเรียก Micro Electromechanical System นะเขาเรียกระบบอะไรเนี่ยวงจรจักรกล จิ๋วอะไร นะครับคืออะไรมันเป็นกระบวนการเขาเรียกเครื่องยนต์ขนาดเล็กอะ ขนาดมิลลิเมตรเนี่ยเห็นไหม นิ้วมือเนี่ย หน้าที่อะไรอย่างตรงนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับวาล์วใช่ไหมครับ ที่เราแปะแผ่นลงนี้ลงไป ลงไปบนผิวหนังเราไอ้ข้างใต้ตรงนี้เนี่ยจริงๆอาจจะเป็น เข็มก็ได้ คือไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นมาจากไหนเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาจากกระบวนการพวกนี้เซาะ กระบวนการเซาะ พวกนี้คือเราสามารถเซาะซิลิคอนอะไรพวกนี้เนี่ย ให้มีขนาดเล็กขนาดเป็นไมครอนได้นะ คือถ้าเล็กอยู่ในระดับหนึ่งไมโครเมตรเนี่ย มันก็อาจจะเล็กจะเล็กกว่ารูขุมขนเราอะเวลาเราแทงพวกนี้เข้าไปในผิวหนังเราก็คนละเรื่องกับเข็มฉีดยาถูกป่ะ คือเข็มมันเริ่มเทิมนะแต่เข็มจากซิลิคอนเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะคือทิ่มลงไปปุ๊บมันอาจจะผ่าน ผ่านผิวหนังเราลองลงไปโดยโดยที่อาจจะ เจาะ เส้นเลือดฝอยโดยที่ไม่รู้สึกก็ได้ว่าอาจจะไม่ไปโดนเส้นประสาทเราเงี้ย ก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ โดยลักษณะการใช้งานคืออะไรตรงนี้ก็เป็นวงจรเหมือนกันแบตเตอรี่ก็มีนะในนี้อาจจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม โพลิเมอร์เงี้ยที่ใช้ในการขับเคลื่อนในตัวนี้ไอ้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ลักษณะเหมือนกับเป็น วาล์วเปิดปิดได้ นะครับที่ทำจากซิลิคอน โดยลักษณะคือการเอาไปใช้คืออะไร ตัวอย่างที่อยากจะไปใช้ก็คือว่า ในนี้มีไมโครชิปด้วยเนาะ คือเราสามารถสั่งให้ไมโครชิปตัวนี้บอกว่าใช้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะ ที่ต้องการฉีดอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลเป็นต้นนะ เราก็ตั้งเวลาไปนะ